ตอนนี้เล่น Sinestia ป่านะคะ ก็ตอนนี้ได้ เอ็ม วี พี ไป ตอนนี้ตอนแรกก็กังวลอยู่เพราะว่ามีโรมเป็นเฮเลน
ยินดีต้อนรับสู่อาร์โอ วี
ปกติถ้ามีโรมเป็นเฮเลนไม่ไม่เคยเล่น
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ชนะเลย ก็อันนี้เดี๋ยว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ออก ตอนจังหวะที่ ยี่สิบสาม นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาขี่ ขี่สเก็ตไปชนกับ buff ฟ้านะคะ ก็อันนี้ buff ฟ้าเกิดแล้วเราก็กะชนเข้าตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็ใช้ skill หนึ่งนะคะ เนี่ยเราก็แอบมองไปด้วยก็เฮเลนอยู่กับอเลสเตอร์นะคะ แล้วก็ ด้านบนคิวกอตชนกับ เอลสุ ด้านล่างไวโอเลตชนกับแวนนะคะ ก็ตอนนี้ก็พยายามยังไม่เข้า fight ก็ฟาร์ม ฟาร์มป่าของตัวเองก่อน แล้วก็ค่อยดูดู map ไปด้วยนะคะ แล้วก็มาเอาป่าอีกฝั่งหนึ่ง ด้านล่าง ด้านล่างก็มีแวนอยู่กับอลิสนะคะ แล้วก็ด้านล่างเราฝั่งเรามีสาม ก็พยายามฟาร์ม ฟาร์มไปก่อน อันนี้ก็มาฟาร์ม buff buff แดงของ ของเราเองนะคะ แล้วก็เราก็ดูจังหวะ ปกติก็จะดูจังหวะก่อนว่าเราจะฟาร์มต่อหรือเราจะเข้า fight ดี อันนี้ก็ mage ฝั่งตรงข้าม อ่า ตายนะคะ อันนี้อยากจะบอกเฮเลนมารับเราดีมาก คือถ้าไม่รับเราเราอาจจะ ตายได้เพราะว่าเหลือ เหลือเลือดนิด นิดเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ warp กลับบ้านนะคะ เพราะว่าเลือดเหลือนิดเดียว อันนี้เราก็ warp warp เพื่อเติมเลือดนะคะ แล้วเราก็ดูว่าเราจะไปตรงไหนดี เราเห็น อ่า เหมือนเขาจะเอาไอ้นี่กันอยู่นะคะ เอา Dark Slayer แล้วก็เข้าไปตีนะคะ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะไหวใน damage หรือเปล่า เพราะว่า สามสี่ คนเราเข้าไปคนเดียวนะคะ อันนี้ก็ กดไอ้นี่ไป เราจะรอดไหม อ๋อ ไม่รอดตายไปแล้ว <laughs> นั่ง นั่งตายด้วย อันนี้อเลสเตอร์ก็จับ ก็จับสวยอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราตายไปแล้ว เราก็มาเล็งใหม่ว่าเราจะ ไปฟาร์มที่ไหนดีนะคะ เราก็ มองดู buff ฟ้าของฝั่งตัวเอง ก็มาฟาร์ม buff ฟ้านะคะ ก็ตอนนี้เราก็เล่น เล่นใจเย็นอยู่ ก็ฝั่งเราก็ได้ไปแล้ว หก kill นะคะ มีเราได้ไป สอง ตาย หนึ่ง assist หนึ่ง เราก็ <coughs> เราก็ <coughs> เห็นตรงกลางมี มีไฟอะค่ะ ก็พยายามเข้ามาช่วยเติมช่วยเพื่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็พยายามออกนะคะ ก็ยังออกได้อยู่ ก็ยังไม่ ไม่หายไอนะคะ ยังไออยู่ เราก็กลับมาฟาร์มต่อ ก็เมื่อกี้เราเห็นเพื่อนเข้าไฟเราก็ไปช่วยเติมนะคะ ก็ถ้าเราเอาไม่ได้เราก็ออกนะคะ แต่ตอนนี้เฮเลนค่อนข้างรับ รับดีอยู่ อย่างอันเนี้ยเราคำนวณแล้วถ้า ถ้าเราเข้าอีกนิดนึงเราตาย เพราะว่าเห็นว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะ มันเหลือเลือดเหลือน้อยก็จริงแต่ว่าเขาอยู่กันสามเราหนึ่ง ก็ไม่ไหวนะคะ เราก็ออก เราก็มีอเลสเตอร์มา มาต่อให้
super creep กำลัง
เราก็มองแบบเราก็ไหวไม่ไหวก็คือประเมิน อันนี้เลือดเราเหลือน้อยนะคะ ก็ขอกลับบ้านก่อน ก็ตอนนี้เราค่อย ค่อยๆเล่นนะคะ เราก็ดูจังหวะนะคะว่าเราจะไปเติม เราเห็นคนมีเลือดเหลือน้อยนะคะ ก็ได้เมจฝั่งตรงข้ามไปนะคะ แล้วก็อเลสเตอร์เลือดเหลือน้อย เราก็อันนี้ถือว่าเรามาเติมทันเพื่อนอยู่ ก็ได้คิว แล้วก็พอได้คิวเสร็จเพื่อนมีโอกาสได้ ได้กลับบ้านเติมเลือดก็โอเคอยู่ อันนี้เราเห็นป่าฝั่งตรงข้ามอยู่ เราก็ยืน ยืน ยืนรออยู่ว่าเขาจะเข้าไหม ก็อันนี้เราก็รอดูจังหวะนะคะ ปกติก็จะพยายามเล็ง carry ค่ะ อันนี้เขาเหมือน เหมือนรู้เหมือนกัน เขาก็ ก็หลบเข้าไปทันนะคะ อันนี้ก็มีป่าฝั่งตรงข้ามมา เราก็รอ รอจังหวะอยู่ว่าจะเอาไงดีจะเข้าไม่เข้านะคะ เราก็ยืนวนอยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็อ่ะแยกย้าย แยกย้าย เราก็เห็นเมจอยู่ตรง ตรงกลางนะคะ ก็เก็บเมจฝั่งตรงข้ามไปได้นะคะ เราก็ เราก็ดูจังหวะด้านล่าง ด้านล่างมีแวนอยู่ตัวเดียวนะคะ เราก็ เราก็ดูวนดูจังหวะนะคะ ว่ายัง ยังไม่ได้ในช็อตนี้นะคะ เราก็ดัก เราก็ดู ว่ายังไงนะคะ อันนี้แวน อ่ะ เหลือน้อยนะคะ แล้วก็ เฮเลนรับค่อน ค่อนข้างดี เราเลือดเหลือน้อยนะคะ แล้วก็มีอลิส อืม เรา เราก็พยายามกลับมาฟาร์มต่อนะคะ หลังจากที่ช่วยเพื่อนเข้า fight ก็เราก็มาเอามังกร จะเห็นว่าไม่ค่อยสับของนะคะ ก็เล่นออกตาม top serve เอานะคะ แล้วก็หมั่นดู ดู map แล้วก็ตาเนี้ยเฮเลนค่อนข้างจะฮิวเลือดค่อนข้างดีเลย อันนี้ก็ไวโอเลตก็พยายามจะเปิด Dark Slayer นะคะ เราแต่ว่าเราเห็น fight อยู่ด้านบน เราก็เลยเข้ามาเก็บก่อน เพราะว่า กลัวว่าถ้า ถ้า ถ้าเกิดผิดพลาด เรากลัวว่าฝั่งตรงข้ามจะมาแย่ง Dark ตอนสุดท้าย ปกติจะพยายามเก็บ เก็บคนให้ได้ก่อน แล้วก็ค่อยเปิด Dark นะคะ อันนี้เราก็มองแล้ว ฝั่งตรงข้ามตายสามนะคะ เราก็เราจะมาเอา Dark แล้ว ก็วันนี้ไวโอเลตเฮเลนค่อน ค่อนข้างดีเหมือน เหมือนเขาเหมือนมาด้วยกันแต่ไม่แน่ใจว่ามาด้วยกันหรือแต่ แต่เล่นดี เสร็จปุ๊บเราก็คอยมองมอง map ไว้นะคะ เพราะตอนนี้เรา เราไม่ค่อยได้เจออเลสเตอร์กับคิวกอตเลย ส่วนใหญ่เราก็จะเจอ เจอไวโอเลตกับเฮเลนนะคะ ตรงนี้เราก็พยายามมาเคลียร์คีบบนนะคะ เกมนี้ค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนเพื่อนๆก็ ก็เล่นดีนะคะ เราก็เลยไม่ ไม่เหนื่อย เราก็เลยสามารถแยกดันได้ แล้วเราก็ค่อน ค่อนข้างรวยอยู่ อันนี้เราก็เก็บเมจฝั่งตรงข้ามได้ แต่อันนี้ อันนี้โดน โดนปิด ก็ไม่ ไม่รอดนะคะ ก็เกือบได้ป้อม ป้อมบนเกือบหมดนะคะ ด้านล่าง ด้านล่างป้อมล่างไวโอเลตก็เล่นดี เราก็ได้ป้อม ป้อมล่างไป ก็ค่อยๆถอดทีละป้อมนะคะ แล้วก็คีปก็ดัน ดันสูงอยู่ เราก็ใกล้ ใกล้เกิดแล้ว เราก็พยายามมองไว้ตอน เอ๊ะ เพื่อนแต่ละคนทำอะไรอยู่ แล้วก็ทีมตรงข้ามทำอะไรอยู่ อันนี้เราก็เห็นว่าไวโอเลตอยู่แถว Dark Slayer แล้วก็พยายามเดินไปแถว แถว Dark นะคะ ก็อันนี้เขาตี Dark กันอยู่ ก็ฝั่งเราก็ได้ ได้ Dark ไปนะคะ แล้วก็เราก็มาฟาร์มต่อนะคะ เห็น buff buff ฟ้าเกิดเราก็มาเอา buff ฟ้านะคะ เดี๋ยวเราก็ดูดูก่อน เอ๊ะ เขาอยู่ตรงไหนกัน ก็เห็นตรงกลางมีมีไฟท์นะคะ เราก็เข้ามา จะเข้ามาเติมอยู่ ก็อลิสโดนทีเดียวก็ตายเลยนะคะ สำหรับโดนโดนเรา แล้วอันนี้เฮเลนก็มาฮิวให้ค่อนข้างฮิวฮิวดี ดีมากเหมือนเขาเก็บ เก็บ skill เก็บ ulti อย่างเงี้ย ก็จังหวะที่ ที่ถูกที่ใช่ ตอนนี้เล่นเล่นง่ายเล่นง่าย เหมือนเหมือนเฮเลนกับไวโอเลตเขาเขาเดินดี เดินดีมาก เราก็เล่นเล่นสบายฟาร์มสบาย เราก็พยายามถอดป้อมก็เหลือป้อมป้อมบน อันนี้เราก็เหมือนป้อมบนก็ได้หมดแล้ว เราก็เลย warp กลับกลับบ้าน ก็เรา warp กลับบ้านเพื่อที่จะเติมเลือด แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเอาป้อม ป้อมเพื่อที่จะจบเกมนะคะ เราก็ระหว่างทางผ่านก็ ก็ฟาร์ม ฟาร์มต่อ ก็ฟาร์ม ฟาร์มไปเรื่อยๆนะคะ เราก็รอ รอเพื่อนด้วย ว่าเพื่อนจะเอายังไง อันนี้เราก็มา เราเห็น เอ่อ ฝั่งตรงข้ามอยู่โซนบนกันหมด เราก็เลยมาเอามังกรนะคะ เอามังกรเสร็จเราก็ดู อ่า เราอยากได้ อยากได้ buff ฟ้าอยู่ แต่ว่าอันเนี้ยเอลสูน่าเอามากเลย แต่เราไม่ถึง skill เราไม่ถึง แล้วก็มันเล็งตัวอื่นก็ครึ่งหลอด ตรงเมื่อกี้ฝั่งตรงข้ามแดนเรายังไม่มี ulti นะคะ อันนี้เรามี ulti เราก็พยายามหา หาจังหวะเข้า เข้า fight
ปฏิเสธไม่ได้หรอก
อันนี้อลิสก็ไม่รอดนะคะ อันนี้เราก็เก็บไป ก็เรียกว่า เอ่อ อเลสเตอร์ก็จับ จับดี แต่เราไม่ค่อยได้เจออเลสเตอร์ ส่วนใหญ่ที่เจอก็จะเจอเฮเลน เจอไวโอเลตนะคะ อันนี้ก็ อ้าว คิวกอดหาย ตอนแรกก็ตัดสินใจอยู่ เอ๊ะ เราจะจบบ้านคนเดียวดีไหม แต่ว่าเราเห็น creep ใหญ่เข้า เราก็ตัดสินใจจบ จบบ้านคนเดียวนะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจถ้าฝั่งตรงข้ามเกิด แล้วเกมจะพลิกหรือเปล่า ก็เลยเลือก เลือกจบบ้านนะคะ ก็ตอนนี้ป่าซินเนเซีย เอ็ม วี พี ไปนะคะ